ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเจนนี่นะคะที่ช่อง JanyGoRound ค่ะวันนี้เจนนี่นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาทานราเมงแล้วก็ ของหวานที่อร่อยนะคะร้านหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีเลยค่ะอยากจะพาเพื่อนๆมามากเลยชื่อว่าร้าน Kyoto shi นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆตามเจนนี่เข้ามาเลยนะคะ นี่ตรงนี้จะมีเมนูให้ดูก่อนเพราะว่าร้านนี้จะเป็นร้านที่เขาบอกว่าจะเด่นในเรื่องของ โดนัทซึ่งโดนัทที่นี่มีเยอะมากไม่รู้จะกินอันไหนเลยแต่ว่าตัวที่เขาบอกว่าเป็นตัวคลาสสิกอะค่ะจะเป็นตัวที่เป็น best seller ที่ขายดีที่สุดนะคะแต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาลองกินไอ้ตัวที่มันเป็นแบบว่าพวกมีไส้ข้างในอะเราว่ามันเก๋ดีทำไม่ค่อยเหมือนที่ไหนเนาะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยค่ะ ร้านนี้นะคะจะเปิดนี่ในโซนที่จะเป็นสองโซนนะโซนคาเฟ่แล้วก็โซนร้านอาหารก็คือเวลาที่เขาเปิดนะคะเราเข้าไปข้างในเลยค่ะ ราเมงนี่คือแนะนำเป็นอะไรอะคะ
เป็น Kyoto shi Ramen ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวขอเป็นอันนี้ค่ะเป็นเซตเซตที่หนึ่ง
เป็น Kyoto shi Ramen เซตหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ขอเป็น โทคัตสึเป็นเซตเหมือนกันค่ะอันนี้ดีกว่าเป็นเซตสองก็ได้ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะเรามาทาน ราเมงกันเนาะก็เมื่อกี้ก็ไปถามน้องที่ร้านอาหารน้องเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่ถ้ามาทาน ราเมงที่นี่นะเขาก็จะแนะนำเป็น Kyoto นี่เลยค่ะ Kyoto ราเมงเนาะซึ่ง Kyoto ราเมงที่นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นเซตให้ทั้งหมดถึงสามเซตนะคะคือเป็นเซตแรกก็จะเป็นเกี๊ยวซ่าเซตที่สองตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าไก่คาราเกะนะคะแล้วก็เซตสุดท้าย คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นแบบไก่แบบเป็นรสเผ็ดอะค่ะเป็นพริกคาราเกะแบบพริกใช่ ซึ่งตัวเนี้ยเราก็สั่งมาแต่ว่าเราสั่งในเซตเซต A นะคะ ส่วนอันที่สองอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นต้มยำแน่ๆเลยมันดูมันดูเผ็ดร้อนเนาะเดี๋ยวขอดู อันที่สองนี่ก็คือเป็นต้มยำหมูชาชูนะคะหมูชาชูก็จะเป็นแผ่นเล็กๆเนาะที่แบบว่าเขามีการย่างก็จะเป็นเซตเหมือนกันสามอันนะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่คนไทยชอบนะคะก็จะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ เซตก็จะมีทั้งหมดถึงสามเซตด้วยเช่นกัน ส่วนหน้าถัดไปค่ะ ก็จะเป็นต้มยำกุ้งบวกหมูชาชูอุ้ยอันนี้คนน่าจะชอบนะเพราะได้กินได้ทั้งหมูแล้วก็ได้กินทั้งกุ้งด้วย ส่วนอันนี้ก็ที่สั่งมาก็คือเป็นโทคัตสึนะคะโทคัตสึนี่คือจะเป็นรสชาติที่จะเป็นเหมือนอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะเต้าเจี้ยวนะ
น้ำซุปกระดูก
ใช่ไหมเป็นน้ำซุปกระดูกหมูใช่ไหมคะอ๋ออันคือ ขอแก้นะคะ คือโทคัตสึก็คือจะเป็นน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ที่มีการแบบว่าเคี่ยวมาถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งเมนูนี้เราก็สั่งมาแต่ว่าเราจะสั่งมาคู่กับไก่คาราเกะ ถ้าสั่งเป็นเซตอะคุ้มมาก อันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของโทคัตสึทันทันเมนนะคะ แล้วก็เป็นราเมน combo ก็มีด้วยเช่นกัน ซึ่งเมนูที่นี่เยอะมาก หากเพื่อนๆไม่ชอบเป็นราเมงก็จะมีข้าวด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะเป็นข้าวหน้าผงกะหรี่
บะหมี่เย็น
อะไรนะหมี่เย็นโอ้ย
บะหมี่เย็น
เด็กชอบนะหมี่เย็นเพิ่งเห็นเหมือนกันโอ้
มีมีสองแบบบะหมี่เย็นมีสองแบบ
ทำไมอ่ะหมี่เย็นเป็นแบบไหนอ่ะอ๋อ อันนี้แต่อันนี้คือ recommend เลยนะ
อันนี้ทรงเครื่อง
ใช่ ก็คือว่าถ้าเด็กๆอะค่ะ เขาน่าจะชอบเป็นตัวที่เป็น recommend เนาะ แล้วต่อไปนะคะจะเป็นเมนูข้าวเยอะมากเนี่ยจริงๆอะชอบ คือจะบอกว่าเด็กที่ชอบทานแบบว่าของทอดนะคะ ไม่ผิดหวังเลยเพราะที่เนี่ยจะมีแบบว่าเป็นหมูทอดเป็นไก่ทอด ก็ค่อนข้างจะโอเค แต่ว่าถ้าว่าชอบความเผ็ดร้อนแนะนำอันนี้เลยค่ะ ไก่ทอดพริก แนะนำเลย ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นแบบเมนูเพิ่มเติมนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถใส่เป็น on top ในส่วนที่เป็นราเมงได้ก็จะมีเพิ่มหมูชาชูนะคะ ไข่ออนเซนแล้วก็ส่วนที่เป็นเส้นได้ก็คือเหมือนเรากินเส้นเพิ่ม วันนี้เราสั่งเมนูน้ำมาก็คือเราจะสั่งส่วนที่เป็นของยูสุฮันนี่เลมอนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งมะนาวโซดา ส่วนโดนัทเราก็จะเลือกมาคือแบบจริงๆที่เราเลือกมาก็คือจะเป็นตัวที่เป็นไส้ไส้ครีมอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ครีม อีกอันหนึงก็จะเป็นโดนัทที่เป็นเลมอนเกรนะคะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นที่บอกว่าโดนัทคลาสสิก ซึ่งโดนัทคลาสสิกจะเป็นตัวที่ขายดีที่สุดนะคะ จะบอกว่าที่โต๊ะเขาจะแจกเขาจะแจกตัวเนี้ย ซึ่ง ทุกโต๊ะเขาจะต้องมีเนื้อเราก็เลยจะคอยฟังว่าเออเสียงมันมาจากโต๊ะเราหรือเปล่าอะไร อ๋อค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เราได้ของ ขนมมาทานเล่นก่อนละ อันนี้ก็น่าจะเป็น น้ำส้มเนาะยูสุนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบว่าอะไรอะ
น้ำมะนาว
เล็บอะไรนะ ไม่ใช่สิน้ำผึ้งมะนาวเนาะเป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ ส่วนอันนี้น่าทานมากของจริงน่าทานสุดๆโอ้ยน่าทานอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะราเมงได้แล้ว โอ้ โอเคค่ะ เมนูแรกนะคะ ที่เราสั่งมาก็คือ Kyoto ราเมงนะคะ ซึ่งเมนูนี้ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ จะมีความเหมือนเผ็ดร้อนมากกว่าทงคัตสึราเมง ซึ่งทงคัตสึราเมงจะเป็นอันนี้ อืมเหมือนจะมีความเผ็ดร้อนน้อยกว่า เรามาดูข้างในดีกว่าว่าใน Kyoto ราเมงมีอะไรบ้าง ก็จะมีหมูชาชูนะคะ แล้วก็ อุ๊ย เกี๊ยวอ่ะนี่เป็นเกี๊ยว โอ้ยไม่น่าล่ะเขาถึงบอกว่าตัวนี้เป็น recommend นะคะ ถ้าเพื่อนๆมาต้องสั่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนดีกว่า รสชาตินี้เป็นไง อืม อืม รสชาตินี้มีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดนิดหน่อย เรามาลองทานเส้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าชอบสายแบบว่า อยากกินเป็นแนวญี่ปุ่น แล้วก็มีความเผ็ดนิดนึงแนะนำนะคะว่า Kyoto ราเมงนี่คือน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆที่สุดละ นี่คือเส้นเขา เหนียว นุ่ม เส้นเหนียว นุ่ม เราลองมาทานเกี๊ยวนะคะ ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทางร้านบอกว่าห้ามพลาดนะคะ เกี๊ยวคำเกี๊ยวเขาคำใหญ่มาก อร่อยมาก อร่อยมาก เกี๊ยวอร่อยมาก อีกอันนึงที่เราสั่งมาก็คือเป็นโทคัตสึ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ว่าเราชอบอันไหนมากกว่ากัน แต่ว่าพอเรากินที่เป็นไอตัวเนี้ยเราให้เต็มสิบนะ เรามาชิมนี้กัน ในโทคัตสึนะคะเขาจะเป็นกระดูกหมูที่เคี่ยวมาถึง สิบสอง ชั่วโมงเนาะ แล้วเขาก็จะมีการใส่แบบว่าเห็ดเห็ดหูหนูเนาะ เห็ดหูหนูมาซอย แอบว้าวว่ะ แอบว้าวว่ะ อืม ถ้าบอกว่าเพื่อนๆไม่ทานเผ็ดแล้วอยากได้รสชาติญี่ปุ่นจ๋าเลยนะ จ๋าเลยอ่ะ ต้องโทคัตสึเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าโทคัตสึรสชาติ หอมกระดูกหมูมาก หอมกระดูกหมูมากๆ แต่ถ้าแอบแบบว่าต้องมีความเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะว่า Kyoto ราเมงนี่คือตอบโจทย์ได้ดีมาก สำหรับคนที่ชอบแบบว่าใส่เผ็ดเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือในเนี้ยเขาจะมีเกี๊ยวที่อร่อยมากด้วย อร่อยมาก เส้นที่เนี่ยเหนียวนุ่ม อันเนี้ยชอบ ชอบมาก ชอบเป็นส่วนตัว แล้วก็อันเนี้ยก็ชอบเช่นกัน เพราะว่า คือในเนี้ย เราก็จะไม่เลี่ยนเกินไป แต่อันเนี้ยหอมกระดูกมากๆ ส่วน เราไปกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ ถ้าขาดไม่ได้คือต้องเป็นเกี๊ยวซ่า เพราะว่าเกี๊ยวซ่านี่คือเป็นเอกลักษณ์ของทางญี่ปุ่น ว่าเกี๊ยวซ่าต้องเป็นของญี่ปุ่น เราจะมาจิ้มกันค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของเกี๊ยวซ่านะคะ ไหลมาแล้วเห็นไหม ซอสไหลเยอะ เขาทอดข้างนอกได้กรอบ ไส้ข้างใน นุ่มหอมอร่อย อร่อยมาก สำหรับสายที่ชอบเกี๊ยวซ่านะคะ อันเนี้ยให้เต็มสิบไม่ผิดหวังแน่นอน ในเซตที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีเป็น ตัวนี้นะคะไก่คาราเกะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ว้าว เนื้อนุ่ม กรอบนอก ส่วนน้ำจิ้มเนี่ย เป็นน้ำจิ้มที่แบบว่าทำเป็นสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นอย่างแท้เลย อันนี้อร่อยมาก เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆนะคะ มาดูในส่วนที่เป็นขนมเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็น ขนมที่เราสั่งมา ตัวนี้จะเป็นตัวคลาสสิกค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลมอนเนาะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นครีมสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทานในส่วน ที่เป็นคลาสสิกก่อน เพราะว่าที่นี่คลาสสิกเขาจะขายดีที่สุด คลาสสิกขายดีที่สุดเลย อืม นุ่มนะ ไม่หวานมากด้วยค่ะ ไม่หวานมาก ส่วนตัวนี้นะคะ ที่จะเป็นตัวเลมอน ข้างบนเขาจะเป็นน้ำตาลเคลือบนะคะ เคลือบรสชาติของเลมอนเอาไว้ อันเนี้ยชอบเก๋ๆมีความแบบว่า แอบเปรี้ยวนิดๆ อร่อย ต่อไปนะคะ จะเป็นเมนูนี้เลยค่ะ ขนมนะคะ ที่เป็นข้างนอกก็จะเป็นอะไรนะเนื้อขนมโดนัทนะคะ เป็นแป้งเดียวกับโดนัทเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าข้างในจะสอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่ เอ้ยพูดผิดค่ะ ข้างในจะสอดไส้ด้วยเนื้อครีม แล้วข้างบนก็จะตกแต่งด้วย ลูกสตรอเบอรี่นะคะ หนึ่งลูกนี่ อืม คนซื้อกลับบ้านด้วยแหละ อันนี้อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก ชอบอ่ะ สองแก้วนี้มีความต่างกัน อันนี้ก็คือเป็น น้ำผึ้งมะนาวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโชยุ โชยุก็จะมีความแบบว่าเป็นส้มมากกว่า เดี๋ยวเราจะมาคนกันค่ะ ทุกแก้วนะคะที่เป็นโซดานะคะ จะแนะนำเพื่อนๆให้คนกันก่อนนะคะ สดชื่นมาก อันนี้สดชื่นมากๆเลยค่ะ ส่วนแก้วนี้เนาะ ส่วนแก้วนี้ สดชื่นไม่แพ้กัน โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เจนนี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาที่ร้านโตเกียวสึสาขาจันทบุรีนะคะ หากเพื่อนๆมีโอกาสเที่ยวจังหวัดจันทบุรีนะคะ อย่างไรแล้วฝากร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าเข้ามาแล้วบรรยากาศในร้านเราเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยนะ แล้วก็รสชาติอาหารนี่คือรสชาติญี่ปุ่นเลย ซึ่งเพื่อนๆต้องชอบและไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้เจนนี่ขออนุญาตทานไปก่อนนะคะ แล้วมาดูว่า คราวหน้าเจนนี่จะพาเพื่อนๆไปกินร้านไหนกันดูนะคะ วันนี้ ขออนุญาตไปทานต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ